แล้ว ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ยังไงวะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ่า อยู่ดีก็เปิดออกขึ้นเองตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ ที่ด็อกเตอร์นั้นกำหนด Out of time exit wall หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไม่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 ยังมี ชีวิตอยู่ไหม
Come on, come on, come on! Oh, God! I'll find who did this.
แข็ง เลย
And I'll get Sean back.
ฉันสัญญาฉันจะเอาชอนกลับมาให้ได้
I promise.
<sighs> ปิดไว้เหมือนเดิมดีกว่า ไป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 เราต้องหาทางออกให้เจอ ต้องรีบออกจากนี่ให้เร็วที่สุด ข้างนอกจะเป็นไงบ้างเนี่ย อ้าว ประตูเปิดไม่ได้ ใครอยู่ไหมเนี่ย โอ้พระเจ้านี่มันเกิดอะไรขึ้น ทุกทุกอย่างมันดูเก่าไปหมดเลยอะ แมงสาบ ฟาดเข้าไป
Giant
มันใหญ่ขึ้น
roaches?
มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย
What the hell?
What the hell โอ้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 ไปที่นี่ก็เละแน่ อืม อืม เฮ้ย
What happened here?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันที่นี่ เนี่ย
Where is everyone?
ทุกคนหายไปไหนกันหมด ปรับมุมมองได้นะ เอฟ พี เอส ก็ได้หรือ First Person ก็ได้ เอ้ย อ๋อ ได้เนื้อแมงสาบด้วย ลองกินดูไหมเนื้อแมงสาบ แต่เวลานี้ไม่เอาไม่ต้องไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละ เราต้องออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวลูกเราคืนมาให้ได้ เช็ด กระสุน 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 เราปีปิ้น
Gotta find the terminal.
ระบบนี้ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ นี่คือคอมพิวเตอร์ในยุคนั้น ซึ่งมันไม่เข้าอะไรกับในยุคนี้เลย ในยุคนั้นเลย คอมพิวเตอร์ Open Open เปิดไฟล์ เอ้ย ไม่เอาไฟล์ดิ เราจะเอา นี่ เรียบร้อย You make target เป้าหมายได้กดคลิกหนึ่งครั้ง คือการเล็งศัตรู ส่วนไหนก็ได้ แล้วก็กด E ยิง เป็นยังไงอ่ะ เฮ้ย ไอ้แมงสาบจิ๋ว ผมไม่ค่อยอยากกินเนื้อแมงสาบเท่าไหร่ มันคงไม่น่าอร่อยอ่ะ กด R reload เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ยิงปืนได้ห่วยแตกขนาดนี้วะ อ้าว ไอ้ด็อกเตอร์คนนั้นนี่ว่า ผมจำไอ้ที่มันพาเราไปส่งที่นั่นนะผมจำนี่มันได้ ผมไม่เคยเล่นภาคภาคเก่าๆเลยผมมาถึงก็เล่นภาคนี้เลย ผมไม่ค่อยรู้มันเท่าไหร่ แต่คาดว่าภาคนี้น่าจะเป็นเรื่องราวใหม่แหละ Yeah I watch I watch เป็นอุปกรณ์ที่แสดง status ร่างกายของเราว่าเออ เป็นยังไงแล้วอะไรแล้ว อืม ก็ประมาณนี้ มันเจ๋งอ่ะ มันคือแบตเตอรี่ <laughs> มันคือรีโมทอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็นได้ทั้งหมดอ่ะ ไอ้ Pip-Boy อ่ะ ไอ้ watch เนี่ย
Vault door cycling sequence initiated. Please stand back.
รักษาความปลอดภัยแบบ คือเกมมัน มันสุดยอดอ่ะ เขาดีไซน์แบบ ตะการตามาก ทุกคนมันเป็นเป็นกระดูกหมดเลยมัน เดี๋ยวผมขออะไรแป๊บหนึ่ง ต้องการอย่างหนึ่ง ที่ผมต้องเอาไปเลยก็คือ เสื้อผ้าใหม่ เพราะว่าชุดเนี้ยมันเริ่มเก่าแล้ว เราไม่รู้เราโดนแช่แข็งไปกี่ปีนะ อาจจะ หลายอยู่อะเพราะว่า มันถึงขั้นเป็นกระดูกอะ เพราะคนเรามันจะเป็นกระดูกได้มันต้องสามเดือนสี่เดือนขึ้นไปอะที่ว่าตายแล้วอะ จากที่เรียนมานะ นี่คงจะ มากกว่านั้นน่าจะหลายอยู่ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกัน เราจะขึ้นสู่โลกภายนอกแล้ว คุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหม เช่น เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนแปลง ค่า status ต่างๆ ability ต่างๆ หรือเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลย หรือ หรือเปลี่ยนแปลงการสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงเราต้องการจะออก ผมต้องไม่ต้องการ ผมไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง ต้องการจะออกแล้ว ขอให้มีความสุขกับการออกไปข้างนอก
Enjoy your return to the surface, and thank you for choosing Vault-Tec.
และขอบคุณทุกอย่าง ที่คุณเลือกเรา นี่ตู้แช่แข็งของเรา เหมือนกับ ตู้แช่เนื้อ เหมือนกับตู้เย็นยักษ์ไว้แช่เนื้อ โอ้ โอ้ ทุกอย่างมันราบคาบไปหมดเลย สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมัน มันพูดยากนะ ถ้าเราไปเจอเหตุการณ์นี้เองจริงๆอะ เราเล่นแล้วแม่งอิน ต้องอินอะ แบบมันต้องเข้าไปอยู่ในเกมอะ มันถึงจะสนุก คิดดีแม่ง ครอบครัวก็ไม่อยู่ เราต้องออกมาตามหาลูกเราให้เจอ มันต้องตามหาเขาให้ได้ โห นี่คือผลกระทบของนิวเคลียร์ครับผม มัน มันสุดยอดอะ มันอันตรายอะ เนี่ยเขาถึงกลัวๆกันนี่แหละคือนิวเคลียร์ ก็ครับผมงั้นฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว ค่อยมาต่อๆกันไป ก็ติดตามกันนะครับ